BMW 325i Sport Coupe รหัส e92 นะ คันนี้เนี่ยเป็น Sport Coupe ทำให้จะได้ชุดแต่ง M Sport มาค่ะ แต่เนื่องจากว่าลูกค้าเก่าเนี่ยเขาได้เปลี่ยน body part ของคันนี้มา แต่คันนี้ยังคงความเป็น M Sport จากพวงมาลัยล้อแล้วก็ช่วงล่างนะคะ ที่ยังมี M Sport อยู่ เครื่องยนต์เบนซิน 6 สูบ 2,500 ซีซีค่ะ ให้พละกำลังสูงถึง 218 แรงม้า ภายในคันนี้นะคะ ก็จะได้สีแดงค่ะ และที่สำคัญนะคะ คันนี้เนี่ยยังเป็นรถศูนย์ BM Europa อีกด้วยค่ะ พวงมาลัย multifunction นะคะ พร้อม Paddle Shift ค่ะ แล้วก็มีหลังคาไฟฟ้าซันรูฟนะคะ และเห็นเป็นคูเป้อย่างนี้นะคะ ข้างหลังเนี่ยเรียกได้ว่านั่งสบายมากๆเลยค่ะ พร้อมทั้งยังมีแอร์หลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเจ้า BM 325i e92 คันนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่า rare มากๆในตลาดเลยค่ะ และราคานะคะอยู่ที่ 1,050,000 บาทค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อออยมาที่เต็นท์รถคุณหญิงได้เลยค่ะ ยังไงวันนี้ออยก็ขอตัวลาไปก่อนฝากติดตามคลิปต่อๆไปของออยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย